คลิปนี้โชคดีมีสูตรโดย ENNXO จะพาทุกท่านเตรียมเปิดศักราชใหม่ 2569 ไปกับ
การอัปเดตสีกระเป๋าสตางค์มงคลตามวันเกิด 2026 ว่ากันว่าในปีนี้คือปีแห่งพลังและความสำเร็จ ใครที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่ยังรวมไปถึงเสน่ห์ อำนาจ และดวงการงาน ซึ่งสามารถสำรวจสีกระเป๋าสตางค์มงคลได้จากบทความนี้ โดยตารางสีเสริมดวงมาจากการวิเคราะห์พื้นฐานนิสัยประจำวันเกิด และพลังงานสีที่เหมาะกับคนเกิดวันนั้นๆ มาดูกันว่าคุณจะเหมาะกับกระเป๋าสตางค์สีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันนี้จะเป็นกลุ่มคนที่มีพลังงานในตัวสูง เต็มไปด้วยความมั่นใจและมีภาวะความเป็นผู้นำ แต่บางครั้งก็อาจดูใจร้อนเกินไป การเลือกสีกระเป๋าสตางค์จึงต้องเน้นโทนที่จะเข้ามาสร้างสมดุลให้กับพลังงานและช่วยให้ใจเย็นลง มีดังนี้
สีเสริมการเงิน ทรัพย์สิน คือสีเขียวมรกต น้ำตาลทอง เขียวมะกอก น้ำตาลคาราเมล สีเสริมการงาน อำนาจบารมี คือสีส้ม ทอง น้ำตาลอ่อน สีเสริมโชคลาภวาสนา คือม่วง ม่วงอมแดง ชมพูอมม่วง สีเสริมเสน่ห์ ความรัก คือชมพู ครีม ขาว สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยง คือฟ้า น้ำเงิน และสีดำ
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ชาววันจันทร์พื้นฐานของคนเกิดวันนี้จะมีความใจดี นุ่มนวล และเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ในบางครั้งก็จะมีความลังเลหรือขี้กังวลมากจนเกินไป สีกระเป๋ามงคลคนเกิดวันจันทร์จึงแนะนำให้เลือกใช้สีที่เสริมความมั่นคง และช่วยเรื่องการตัดสินใจ โดยมีสีดังนี้
สีเสริมการเงินทรัพย์สิน คือสีเหลืองทอง สีครีม สีน้ำตาลอ่อน สีเสริมการงาน อำนาจบารมี คือสีเขียว สีฟ้าอมเทา สีเสริมโชคลาภวาสนา คือสีชมพู สีม่วงอ่อน สีเสริมเสน่ห์ความรัก คือสีฟ้า สีขาว สีน้ำเงินพาสเทล สีกาลกินี คือสีแดง สีส้มสด
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันอังคาร ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่มีพลัง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ กล้าได้กล้าเสี่ยง เป็นคนพูดตรง จนบางครั้งอาจจะมุทะลุหรือดูใจร้อนเกินไป สีกระเป๋าสตางค์ของคนเกิดวันอังคาร จึงต้องเน้นสีที่ดูมั่นคง และหนักไปโทนเย็น เพื่อควบคุมพลังงานให้นิ่งขึ้น
สีเสริมการเงินทรัพย์สินคือ เทา เงิน ดำ สีเสริมการงานอำนาจบารมีคือ ชมพู ทอง แดงอมชมพู สีเสริมโชคลาภวาสนาคือ ม่วง น้ำตาลทอง สีเสริมเสน่ห์ความรักคือ เขียวอ่อน ฟ้าอมเขียว สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เหลือง ขาว
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธมีลักษณะนิสัยค่อนข้างยืดหยุ่น ปรับตัวเก่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดึงเสน่ห์โดยเฉพาะการสื่อสารของตัวเองออกมาได้อย่างดี การเลือกสีกระเป๋ามงคลของคนเกิดวันพุธ จึงเน้นสีที่ช่วยเรื่องความคิดไม่ให้ฟุ้งซ่าน และมีความสมดุล แถมยังเสริมด้านต่างๆ ได้ดี ดังนี้
สีเสริมการเงินทรัพย์สิน คือม่วง น้ำเงิน เขียว สีเสริมการงานอำนาจบารมี คือฟ้า เทา เงิน สีเสริมโชคลาภวาสนา คือทอง ครีม สีเสริมเสน่ห์ความรัก คือชมพู ขาว สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยง คือส้ม แดง ใครที่กำลังมองหาสินค้าสายมู สินค้าสีมงคล หรือสินค้าเลขมงคลต่างๆ สามารถเข้ามาหาซื้อกันได้ที่ ennxo.com เรามีสินค้ามือสองทุกหมวดหมู่ ท่านสามารถพูดคุยกับผู้ขายได้โดยตรง และไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ หากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี จะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยคิดรอบคอบ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ในบางครั้งจะถูกมองว่าเป็นคนตัดสินใจช้า จึงแนะนำให้เลือกสีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมเรื่องความมั่นคง และการตัดสินใจได้ดี มีดังนี้
สีเสริมการเงินทรัพย์สิน คือน้ำตาลทอง เหลืองทอง สีเสริมการงานอำนาจบารมี คือเขียว น้ำตาล สีเสริมโชคลาภวาสนา คือม่วน ฟ้า สีเสริมเสน่ห์ความรัก คือครีม ชมพูอ่อน สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ดำ เทาเข้ม
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ชาววันศุกร์คือชาวสายอาร์ต พื้นฐานของคนเกิดวันนี้จะเป็นคนชอบของสวยๆ งามๆ มีรสนิยม แถมยังมีโชคเรื่องการเงินด้วย สีกระเป๋ามงคลของคนเกิดวันศุกร์จึงเน้นสีที่เสริมด้านเมตตา และการเงินให้ดีมากขึ้น ดังนี้
สีเสริมการเงินทรัพย์สินคือฟ้า น้ำเงิน เขียว สีเสริมการงานอำนาจบารมีคือทอง เทา เงิน สีเสริมโชคลาภวาสนาคือชมพู ม่วงอ่อน สีเสริมเสน่ห์ความรักคือเขียว ฟ้า ครีม สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เขียวเข้ม น้ำตาล
สีกระเป๋ามงคลสำหรับคนเกิดวันเสาร์สำหรับนิสัยของชาววันเสาร์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง บุคลิกจะมีความเป็นผู้ใหญ่ พื้นฐานเป็นคนคิดมาก การเลือกสีกระเป๋าสตางค์มงคลของคนเกิดวันเสาร์จึงเน้นไปที่สีช่วยเพิ่มพลัง และส่งเสริมในทุกๆ ด้านดังนี้
สีเสริมการเงินทรัพย์สินคือ ดำ ม่วงเข้ม เทาเงิน สีเสริมการงานอำนาจบารมีคือ ทอง น้ำตาลทอง สีเสริมโชคลาภวาสนาคือ เขียวเข้ม ม่วงวาย สีเสริมเสน่ห์ความรักคือ ชมพู ครีม ฟ้าอ่อน สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ฟ้า เขียวอ่อน
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และหากใครสนใจซื้อหรือขายของมือสอง สามารถใช้บริการ ENNXO ได้ทุกช่องทางเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ